สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่你好เด็กๆค่ะ你好爸爸妈妈วันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วีวีนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะ老师ก็จะมาสอนพยัญชนะเลอนะคะ แล้วก็การสอบภาษาจีนนะคะ สอบภาษาจีนค่ะ โอเคนะคะสักครู่ก่อน โอเค เห็นได้ยัง เห็นแล้วใช่ไหม โอเค คาบที่แล้วนะคะ เรียนตัวนี้ว่าเนอนะคะ ทบทวนอีกทีหนึ่งเนออา นา โอเค เนออา หนา เนออัก หนัก เนออา หน้า นา หนา หนัก หน้า โอเคนะ ต่อไปตัวนี้นะคะ เห็นไหม ตัวนี้พูดว่าเลอค่ะ เลอนะคะ เลอ เลอ ตัวเลอนะคะ ตัวเลอ อ๋อ มันเขียนแบบนี้แล้ว ต้องเปลี่ยนนะคะ โอเค เสร็จแล้ว เลอนะคะ ตรงกลางนี้เป็นสระอี เลออี ลี เสียงที่หนึ่ง เลออี หลี เลออีก หลีก เลออี ลี่ ลี หลี หลีก ลี่ โอเค ตัวนี้ว่าเลอนะคะ เลอค่ะ เลอ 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 เลอค่ะ เลอนะคะ เลออี หลี เลออีหลี แปลว่า สาลี่ค่ะ หลี แปลว่าสาลี่นะคะ หลี แปลว่า สาลี่ โอเค เลออีหลี เสียงที่เท่าไหร่คะ ข้างบนนี้คือครึ่งภูเขานะคะ คือชั่วโมงที่สอง เสียงที่สองค่ะ เลออี หลี โอเค เลอนะคะ ตอนนี้เรียน8ตัวนะคะ มาทบทวนค่ะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ โอเค ร้องเพลงว่า ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เลอนะคะ เตอ เทอ เนอ เลอ โอเค 8ตัวนะ โอเค ตอนนี้นะคะ เลอเรียนจบแล้วนะคะ เลอเรียนจบแล้วโอเคตอนนี้เรามีการสอบค่ะ การสอบของเด็กอนุบาล2ค่ะ เห็นแล้วยังเห็นแล้วใช่ไหม โอเคการสอบนะทั้งหมดมี10ข้อ10ข้อนะข้อละ2คะแนนนะคะข้อละ2คะแนนค่ะ เราก็จะมาบอกนะคะเห็นตัวนี้ไหมตัวนี้นะคะว่าแตงโมใช่ไหม แตงโมนะคะถ้าเด็กตอบได้แตงโมภาษาจีนอ่านว่าอะไร ตอบได้ตัวยิงนะคะ ไม่ต้อง老师ออกเสียงก็ไม่ต้องคุณพ่อคุณแม่ช่วยกัน ออกก็ได้2คะแนนค่ะโอเค เดี๋ยวนะถ้าเด็กตอบไม่ได้老师มาช่วยแล้ว老师มาออกเสียงแล้วค่ะเด็กตอบได้เด็กออกเสียงได้ก็ได้1คะแนนเข้าใจไหมคะ โอเคอ่ะ ลงหน่อยค่ะลงก่อนนะคะลงหน่อยค่ะโอเคค่ะข้อที่1นะคะแตงโมภาษาจีนพูดว่า ตอบได้ไหมคะตอบได้ได้2คะแนนค่ะ ตอบได้ไหมคะแตงโมพูดว่าอะไรคะ โอเคถ้าตอบได้ได้2คะแนนนะคะตอนนี้เราจะช่วยนะคะ ตัวนี้อ่านว่าชี ชี ชี โอเคเราจะช่วยแล้วถ้าเราจะช่วยแล้วเด็กพูดได้แล้วค่ะออกเสียงได้ค่ะก็ได้1คะแนนเข้าใจไหมอย่างนี้นะคะโอเคแล้วข้อนี้อ่านว่าชีกัว ชีกัว ชีกัวชีกัว โอเค ข้อที่2ข้อที่2นะคะข้อที่2ขอมาสะกดค่ะเด็กมาฝึกสะกดนะคะ ถ้า老师ไม่ช่วยเด็กสะกดได้ก็ได้2คะแนนนะคะ ตัวนี้ กับตัวนี้ อ่านว่าอะไร ได้2คะแนนนะ โอเคตอนเราจะช่วยนะคะเราจะช่วยเด็กได้1คะแนนค่ะโอเคเตออา เตออา เตออา โอเคค่ะ ตอบได้ก็ได้1คะแนนเราช่วยแล้วโอเค ข้อนี้ก็อ่านว่าเตออา ตา เตออา ตา ตาแปลว่า ใหญ่ โอเคข้อที่3ข้อที่3คือกล่องดินสอนะคะกล่องดินสอภาษาจีนอ่านว่าอะไรตอบได้ไหมคะตอบได้ก็ได้1ตอบได้ก็ได้2คะแนนนะคะ อ่านว่าอะไรคะ กล่องดินสอค่ะ ได้ไหมโอเค ตอนนี้นะคะ เราจะช่วยนะคะ ปีก ปิด ปิด ปี โอเค ตอนนี้เราจะช่วยแล้ว ถ้าเตะออกเสียงได้ได้1คะแนนนะคะ ข้อนี้อ่านว่า ปีเหอ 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 โอเค ต่อไปข้อที่4ค่ะ ข้อที่4สัตว์เลี้ยงตัวนี้ไก่ค่ะ ไก่ภาษาจีนพูดว่า อะไรคะ ถ้าพูดได้ก็ได้2คะแนนนะคะ ไก่ภาษาจีนพูดว่า ตอบได้ไหม ได้ ตอบได้ก็ได้2คะแนนนะ ไก่พูดว่า โอเค ตอนนี้เราช่วยนะ จี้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 ไก่พูดว่า ไก่พูดว่า โอเค ตอบได้ได้1คะแนนนะ ข้อนี้ภาษาจีนอ่านว่า จี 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 ค่ะ จี นะคะ โอเค ข้อที่5ค่ะ ข้อที่5นะคะ ปัก ภาษาจีนอ่านว่าอะไร ถ้าอ่านได้ก็ได้2คะแนนนะ อ่านได้ตัวยิงนะคะ ไม่ต้องเหล่าช่วย ไม่ต้องคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันนะคะ ปักภาษาจีนพูดว่าอะไรยังไงคะ ตอบได้ไหม ตอบได้ได้2คะแนนนะคะ โอเค ตอนนี้เราจะช่วยนะ 老师จะออกเสียงนะ เด็กได้1คะแนนนะ 嘴嘴嘴 โอเค ตอบได้ไหม 老师ช่วยแล้วนะคะ แต่ออกเสียงได้ไหม 嘴 ถ้าออกเสียงได้ได้1คะแนนนะคะ โอเคค่ะ ข้อนี้อ่านว่า 嘴巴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  แปลว่าปากค่ะ ต่อไปข้อที่6ค่ะ ข้อที่6 คำคนพ่อภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ ถ้าตอบได้ได้2คะแนนนะคะ โอเค ตอนนี้เราจะช่วยนะคะ คนพ่อภาษาจีนพูดว่า ป้า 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 โอเค ตอนนี้ถ้าตอบได้ได้1คะแนนนะคะ ข้อนี้อ่านว่า ป้าปะ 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 โอเค ต่อไปข้อที่7ค่ะ ข้อที่7นะคะ ตัวนี้เป็นสระอะไรคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเด็กตอบได้นะคะ ก็ได้2คะแนนนะคะ โอเคตอนนี้เราจะช่วยนะคะ โอเคค่ะอาวัว อาวัว โอเค เมื่อกี้เราจะช่วยแล้ว ถ้าเด็กตอบได้ก็ได้2คะแนนได้1คะแนน โอเคไหม1คะแนนนะคะ ข้อนี้อ่านว่าเออค่ะอาวัวเออ อาวัว เออ ข้อนี้อ่านว่าเออค่ะ เออนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่8ค่ะ ข้อที่8สีแดง สีแดงภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ ถ้าเด็กตอบได้ได้2คะแนนนะคะ สีแดงพูดว่ายังไงคะ โอเค ตอนนี้เราจะช่วยกันนะคะ ตอนนี้เราจะออกเสียงช่วยเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กตอบได้ตอนนี้ได้1คะแนนนะ เมื่อกี้ได้2คะแนน ตอนนี้ได้1คะแนนค่ะ โอเค สีแดงภาษาจีนว่า หง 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 ตอบได้ไหม ตอบได้ได้1คะแนนค่ะ โอเค ข้อนี้อ่านว่า红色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 แปลว่าสีแดงค่ะ红色โอเค ต่อไปข้อที่9ข้อที่9คือ สวัสดีค่ะ ภาษาจีนอ่านว่าอะไรคะ สวัสดีค่ะ ภาษาจีนอ่านว่าอะไรคะ ถ้าตอบได้ได้2คะแนนนะคะ สวัสดีค่ะ ภาษาจีนพูดว่า ตอบได้ไหมคะ ได้2คะแนนนะคะ โอเค ตอนนี้เราจะช่วยนะ เราจะช่วยกัน เราจะออกเสียง ถ้าเด็กพูดได้แล้วออกเสียงตามเราได้นะคะ ก็ได้1คะแนนนะคะ โอเค สวัสดีภาษาจีนว่า你你你โอเค ตอบได้ไหมคะ ค่ะ ข้อนี้อ่านว่า สวัสดีค่ะ ภาษาจีนอ่านว่า你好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 ค่ะ你好โอเค ข้อสุดท้าย ขอมาสะกดนี้นะคะ สะกดข้างบนนี้นะคะ ถ้าใครสะกดได้ก็ได้2คะแนนนะคะ โอเค ตอนนี้เราจะช่วยนะคะ เราจะช่วยกันเด็กจะได้1คะแนนนะ โมอา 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 โมอาอะไรคะต้องออกเสียงนะโมอา โอเค ได้1คะแนนนะตอนนี้นะคะถ้าออกเสียงตาม老师ได้โมอา โอเค ข้อนี้อ่านว่าโมอา มา โมอา มา โมอา มา โอเคจบแล้วค่ะ วันนี้มาสอบนะคะการสอบภาษาจีนนะก็คือจะให้คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าเด็กเรียน1เทอมแล้วเด็กเรียนได้อะไรบ้างเด็กจะได้คะแนนเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะหมดเวลาค่ะ หมดเวลาภาษาจีนว่า再见ใช่ไหมโอเค再见ค่ะ谢谢老师ขอบคุณค่ะคุณครู老师再见再见ค่ะเด็กๆ再见ค่ะ